อีกที่หนึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีบุฟเฟ่ค่ะอิ่มละ 40กินไปเลยจุกๆจ้า
นะ นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้
พาไปเลยค่ะร้านอยู่ริมถนนมิตรภาพปากทางเข้าหมู่บ้านป่าตะแบกตำบลและอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
เลยจุดจอดพักรถหน้าโรงเรียนบ้านโกรกสำโรงไปประมาณ30 เมตรคุณจะได้เจอร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ร้านนี้ค่ะเจ้าของร้านคือคุณจิรเดชเขียนโพนะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอดีตคนขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพเจอโควิดแล้วเจอภาวะน้ำมันแพงด้วยไม่เอาแล้วค่าครองชีพสูงกลับบ้านดีกว่า
อ๋อ ดี
มาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
นี่
แบบบุฟเฟ่ค่ะ
เฮ้ย
จุดเด่นพูดเลยว่าคือราคาค่ะราคา40 บาทเท่านั้นเติมได้ไม่อั้นกินให้อิ่มเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวข้อไก่เลือดไก่ผักสดขนมหวานน้ำแข็งใสมีกันให้ฟรีๆเรียกได้ว่ากินกันให้จุกๆไม่อิ่มก็เติมได้เลยแต่สำคัญบุฟเฟ่ก็คือว่าจะต้องกินให้หมดอย่าเหลือทิ้งนะคะ
ครับ
โดยทางเจ้าของร้านคุณจิรเดชบอกว่าอยากจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าแล้วก็อยากจะให้ได้ทานกันอิ่มหนำสำราญแบบนี้ลูกค้าก็เลยแวะเวียนมาไม่ขาดสายนะคะบอกเวลาหน่อยแล้วกันค่ะร้านนี้เผื่อว่าใครอยากจะมาอุดหนุนนะคะ
ครับ
ไปได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าร้านเปิดทุกวันค่ะ
อืม
ใครอยากจะไปนั่งพักผ่อนริมทางเขามีเปลผูกเอาไว้ใต้ร่มไม้ด้วย
โอ้โฮ
อยากจะงีบพักระหว่างเดินทางก็ได้หรือจะมาเติมพลังให้อิ่มท้องกันก่อนเดินทางก็ยินดีมากๆค่ะ
โอ้โฮแน่นๆทั้งไก่ทั้งเลือด
จุก เอาตีนไหม
เอาตีนอยากกินตีนไก่
ตีนไก่
จ้า
คุณผู้